สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอารีวิวของพี่ธนากรนะครับ ที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ตัวคอนเวอร์เตอร์ของเราใช้การได้ เป็นยังไงนะครับกับกับปั๊มสามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว คอนเวอร์เตอร์ จาก เพจ สองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ ที่ผมสั่งซื้อมาใช้กับปั๊มสามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์ แผงอะมอร์ฟัส หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์สองแผง น้ำตอนนี้ระยะน่าจะสิบสองเมตร ตอนนี้เวลา เก้าโมงครึ่ง ดูน้ำครับ ใช้ได้จริงครับคอนเวอร์เตอร์ จากสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์